ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมสิพาไปยาม ปลาเฮ็ดหลุมปลาเต้นไว้ พอดี ระบายน้ำ ลงไปนำท่อ จากไฮ่หนึ่งจากไฮ่เลี้ยงปลานี่ ลงไป ไฮ่นานะครับ แล้วที่นี่มันสิมีปลากระโจนขึ้นมาเรียกว่าปลาโจน ขึ้นมาตาม ท่อน้ำไหลล่างน้ำไหลครับ ที่นี่ก็เฮ็ดหลุมปลาเต้นดักไว้ ไปเบิ่งว่ามันสิได้บ่ครับเฮ็ดไว้เมื่อกี้นี่ครับ ไปครับไปเบิ่งกัน นี่ครับ เมื่อคืนนี่ฝนตก นี่ บ่อปลาที่หนึ่งก็สิไหลไปบ่อปลาที่สอง บ่อปลาที่สองนี่ น้ำมันหล่นตามระดับน้ำที่เขาเฮ็ดไว้ครับ นี่ครับกำลังไหลไป กำลังไหลไป มาลงสิครับ มาลง มาตามท่อ ที่ปลามันสิกระโจนขึ้นมาตามรางที่เฮ็ดไว้นี่ครับ นี่เห็นบ่ครับ นี่ครับ ปลากระโจนขึ้นมา แล้วมันก็ ต่อมาอีกครับนี่ นี่ต่อมาอีก ลงไปนี่ครับ นี่ตัวนี้ก็ติดอยู่นี่ ที่นี่ได้หลายปานใดครับบัดนี้ เดี๋ยวเบิ่ง นี่ครับเป็นปลาซิวเป็นปลาซิว เป็นแนวตักมาความอ๋อคือบ่พอดี นี่ไปยังไง นี่ปลากระเดิด ครับเอาไว้บ่โดนครับ ข้าวหนึ่ง โอ้เห็ดถึงมาบ่พอดี น้ำกับน้ำขุ่นจากไอ้ตมอยู่แถวข้างๆไหลลงครับ โอ้เห็ดนี่มาพอดี เห็ดมาบ่พอดีครับที่เก็บเอาปลาอยู่นี่ ดูเอามือบ่ มือ นี่ ปลาซิวนี่อยู่ในนี่ก็คงสิหลายอยู่ครับ แต่ก่อนปลาซิวปลาหยังก็บ่ค่อยมี ตอนนี้ก็เลยจัดระบบใหม่ จนกระทั่งได้หาปลาซิวมาปล่อยเพิ่นเด้ครับ แต่ก่อนปลาซิวหลาย ทุกมื้อนี้เขาบอกว่าปลาซิวบ่ค่อยมีว่ะ นะ หาปลาซิวมาปล่อยมันก็ออกแม่แพร่ลูก ก็กลับมาคือเก่าครับ เลยได้ปลาซิว เสร็จแล้วคนมักปลาซิวนี่ ทำเป็นอาหารก็ได้เลยครับ อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึง เดี๋ยวรออีกพักหนึ่ง ก็สิได้มาเพิ่มกันขึ้นนะครับ ปิดไปก่อนครับ นี่มันจะกระโดดมา เพื่อเส้นหนึ่งก็สิลงมาข้างแพนี่ครับ ครับ ครับ เป็นจั่งซี้ครับ เห็นว่าปลา ถ้าคนบ่อยู่นี่ปลามันก็อาจสิฮู้ พอคนบ่อยู่มันก็แล่นขึ้นมาครับ กระโจนขึ้นมา มาก็ว่ายน้ำต่อไปอีก กระโดดบืนมาอีก มาลงหลุมปลาเต้นพอดีครับ เขากำลังสิได้เกี่ยวแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ที่ติดตามรับชมเบิ่งหลุมปลาเต้นที่มานาเฮา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ